พ่อแม่พี่น้องชาว FiveM ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับได้ไปสอบเมืองเออเป็นสอบเป็นตำรวจเมือง Winter City นะครับ เป็นเซิร์ฟเครือของ Summer นะครับ แต่ที่ผมต้องมาเปิดคลิปอะไรอย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากในคลิปผมก็ตื่นเต้นและก็โลกนะครับเลยได้ไม่ได้เปิดคลิปแบบวือหวาบระบระบระอะไรนะครับ ผมก็ก็เลยจะมาเปิดแบบนี้นะครับ ก็หลังจากที่ผมพูดหมดเสียงนี้ไปครับ ก็จะพบกับคลิปเอ่อเรื่องราวที่ผมได้ไปสอบตำรวจนะครับ อยากดูหรือยังงั้นไปเลย เออตำตำรวจครับ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ตอนนี้ยังเปิดรับอาสาอยู่ไหมครับ
รับครับ
ผมต้องต้องทำยังไงบ้างครับ ถ้าแบบอยากจะเป็นอยากสนสนใจครับ
เราสนใจอยากเป็นตำรวจอาสาหรือว่าอะไร
อ่าอยากเป็นอาสาครับ อยากเป็นอาสา
โอเคเดี๋ยวมาสอบได้เลยเราอ่านกฎคร่าวๆมาพวกใกล้เคสงานดำแปล
เออ
อ๋อมาสอบตำรวจอาสาหน้าสอนอหน่อย เขารออยู่หน้าสอนอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ครับได้ครับ นั่งอ่านกดรอกัน
อ่าหนังสือมา
ครับผม
เออจะมาเป็นตำรวจอาสาครับ
เปลี่ยนชุดแล้วก็ขับรถประชาชน
ชื่ออะไรครับ
พี่จักรจี้ครับ
แล้วก็บอกวสิบสองก็ได้บอกวสิบสองว่าไปเรเบล
โสดไหมครับ
เออ
แต่เราไม่สามารถรับงานดำอะไร
ซิงเกิลครับซิงเกิล
อะไรนะครับ
ได้นะ
โสดครับโสด
ไม่ไม่โสดโสดไม่ไม่
โอเค
โสดครับโสดครับโสดครับ
โสดนะโสด โสดโสด
เดี๋ยวว่า
เขาโสด ไม่
ครับ
เราเป็นอะไรนะอาสา
นะครับใช่ใช่
เป็นเลยเอ้า คุณยินปะ
อย่าแบ
อ่ะ
มึงแอนยศเลยเหรอมึงไม่ถามกฎเขาหน่อยเหรอ
อ่ะเป็นกดละ
กูจะว่า
เรียบร้อยครับ
ฟังไว้นะพี่ กฎวีไม่แหก
เรียบร้อยครับ
อันอันอันนี้ได้ได้แล้วเหรอครับ
ได้แล้วครับ
ไอ้แม่ไอ้เหี้ย
ได้แล้วไม่ใช่คุณดูดิ
ดูดูยังไงครับ
เอฟ หก ก็ได้ครับ ขึ้นไหมครับ
ขึ้นไปเร็วตำรวจหน่อย
ขึ้นขึ้นครับ
อ่ะเออเสร็จแล้วครับเรียบร้อยไปละ
แล้วข้างข้าง
มึง
เอาพี่
นอกล่ะครับ
ก็สอนงานเขาเลย
ไม่พาไม่พาเขาไปเปลี่ยนชุดอ่ะ
เออ
ขอโทษทีครับโทษทีโทษทีโทษทีรอรอรอโทษทีครับ
พี่ไม้เบิกรถเลย
ไอ้แม่
เคยเป็นตำรวจไหม
เคยเคยครับ
โอเคเคยไปงั้นไป
ครับพี่ไม้เบิกรถ
อ่ะ
มึงเอาเขาไปเปลี่ยนชุดไปสอนงานให้หมด
เอ้าก็เขาบอกว่าเคย
เคยเป็นที่ไหนมันไม่เหมือนกัน
เอ้าเคยเป็นที่ไหนครับเคยเป็นที่ไหน
เคยเป็นพวกเซิร์ฟแนว story ไล่เคสพวกอุ้มเอ๋อครับพี่
อ๋อโอเคงั้นไป
อ่ะอ่ะ
น่าจะรู้วิธีการเล่นอยู่ไป
กูจะว่า
King of Town หรือเปล่า
มึงก็บอกนะไอ้
King of Town เปล่า
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ โรเพก็เคยเป็นครับเออมันชื่อเซิร์ฟ
ประเทศอะไรครับประเทศอะไร อ๋อแล้วก็น่าจะรู้นี่พื้นฐานการไล่เช็คเงินนำเนาะ
ใช่ใช่พอพอรู้ครับพอรู้
อ๋อพอรู้อีก
รู้เขาบอกว่าเขาอ่านกฎมาแล้ว
อ๋ออ่านกฎมาแล้วไปไปไป
ครับอ่านอ่านอ่านนะครับ
อืม
อ่ะ
พาเขาไปเปลี่ยนชุดดิ
มามาเดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยนชุดมามา งั้นไปครับไม่ยากครับกรอกใบสมัครยัง
ยังยังครับยัง
อ้าวไปกรอกกันครับไปกรอกกัน
โอเคครับโอเค
ไอ้ซัมเมอร์กูไล่แทงอยู่แล้ว
พี่หมีพี่พาพาพาไปเปลี่ยนชุดพี่
เดี๋ยวเราไปแต่งตัวนะแล้วก็ซื้อรถ
ได้ได้ครับได้
ผมมาโอ้โห
โอเคเดี๋ยวจะให้พวกนี้พาไปก็ได้
ไปไปไปเออเรียนเก่ง
ได้แล้วครับ
วันนี้ผมน่าจะไปนอนไวสักเที่ยงคืนก็ไปนอนดีกว่า ไปครับไปไปไป รอแป๊บนึงนะผม add ยศแป๊บ คุณเข้านิตยสารมายังอ่ะผมไม่ได้ add ทีเดียว
อ๋อไล่สัตว์ เข้าเข้าห้องไหนครับ
วันนี้พูดคุยตำรวจนะครับมันจะมีลิงก์ลิงก์ดิสของตำรวจ
เข้าเข้ามาแล้วครับเข้าเข้ามาแล้วครับ
ก็เราแจ้งชื่อเหมือนคนอื่นได้เลยครับ
พี่เดี๋ยวนี้น้อง
มา
นั่งปีเลยไงพี่
ตั้งสีอะไรกูจะไปซื้อรถให้เขา ของในงงหน่วยงาน ครับลงมา เดี๋ยวผมเอาของในงานให้ เงินแดงหมื่นหนึ่งไม่มีตู้เหรอยังไม่ได้ขึ้นตู้เหรอครับเนี่ย
ยังยังครับยัง
เก็บเงินซื้ออะไรครับห้าหมื่น น่าจะไม่นาน
ว้าว
เอาของผมไปให้หมดเนี่ยอ่ะ ผมจะออกตำรวจละอ่ะ
อย่าปัญญาอ่อนพี่อย่าปัญญาอ่อน
ผมเหนื่อยแล้วผมจะออกตำรวจละ
ไม่ปวดอาสาก่อนพี่
กระเป๋าแล้วครับเอากระเป๋าแล้วนะ
เอ่อหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเก้าครับ
เป็น ครับ ให้นะรอไปรอตรงนี้นะ
ทำไมไม่กดตังค์ให้เขาอะ
เป็นเรื่องวันวัน ฮะ ก็นี่ไง กูรู้แล้วกูกดเงินกูอยู่ เอาเอาเอากิน มามาตามผมมา เข้าไปซื้อโคเมดได้เลยครับ
โอเมด ไหนวะเขาเนี่ยเหรอ พี่พี่พี่ครับพี่ครับโควิดมันคันไหนอะพี่
เลื่อนไปอีกคันหนึ่งอ่ะ ที่ไม่ใช่โคโมดะมันจะมีให้เลื่อนอยู่
อ๋อไม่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 ใช่คันแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อันนั้นห้าหมื่นถ้าเรามีตังค์ซื้อก็ซื้อดิ
ไม่เป็นไรครับไม่มี
<laughs>
นี่ครับโคเมด จัดไป อันนี้อันนี้ผมต้องเอาไปตรงไปแต่งอะไรอีกไหมครับ
โอเคเรารู้ ใช่ใช่เราต้องไปแต่งแล้วก็ เรารู้วิธีการจับไหม
น่ารักน้อง
การเจลการจับ
อัน
เรื่องหลบหนีลงน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยการ
อ่าอ่าอ่านมาแล้วครับหลบหนีหลบน้ำหลบหนีลงขึ้นเขาก็คูณ
เรื่องหลบลงหนีลงน้ำอะไรรู้ใช่ไหม
พี่ไม่ฟังฟัง
สอง
อืมดูดุลพินิจด้วยนะว่าในกรณีที่เขาหลบหนีลงน้ำเนี่ยเขามอบแล้วเปล่าถ้าเขามอบก็ไม่ต้องใส่
อ่าอ่า ครับผม
ครับ ก็ เรื่องของการเอ่อไปไล่เคสหรือว่าอะไรเงี้ยมันมีให้กดนับเวลาอยู่อะ มันน่าจะตัว I หรือตัว G อะไรทุกอย่างลองดูครับผมไม่มั่นใจ
ตัวจีระวังมันไปทับกับสลับเบาะนะ
เออ
เปลี่ยนคีย์ได้นะมันเปลี่ยนคีย์ได้
แล้วเวลานี้เราเห็นคนเดียวหรือว่าโจรเห็นด้วยครับ
เห็นทุกคนครับ คนที่อยู่ในระยะ เห็นทุกคน แล้วก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เลเบลเราก็น่าจะรู้นะว่าต้องจับตายอย่างเดียว
รู้ครับรู้
โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วไปแต่งรถแล้วก็ไล่เคสได้เลยแล้วก็
ครับ
เรื่องการจับกุมมันต้องยิง taser ทุกครั้งเนาะ
อะไรครับ
ยิง taser ทุกครั้งนะครับ
อ๋อโอเคครับ
หลังจากใส่กุญแจมือเนาะ และเรารู้วิธีการ jail ไหมเนี่ย
เอฟ หก นะครับแล้วก็เราก็ต้องดึงของก่อนแล้วก็ ไปที่เมนูเรือนจำ นะครับใส่ข้อหาใส่เวลาอะไรปกติ
อ่า อ่าเออก็รู้นี่โอเคอย่าลืมยึดโทรศัพท์ทุกครั้งนะ ทำคดี
โอเคครับผม
ต้องยึดโทรศัพท์ก่อนนะครับห้ามลืม ครับผมโชคดีครับ
ผมครับ
ขอให้สนุกครับกับการเป็นอาสา
เออผมถามนะครับแล้วสมมติผมติดใจเป็นตำรวจอะไร
เอออย่าลืมเข้าวอลด้วยครับอย่าลืมเข้าวอล เอฟ ห้า ครับ เอฟ ห้า
แล้วถ้าสมมติผมติดใจการเป็นตำรวจนี่ผมมาเป็นแบบ ตำรวจจริง
ได้ครับหลังจากสองอาทิตย์นี้จะนับถอยหลัง
ๆอ๋อโอเคครับ
แล้วถ้าเกิดครบสองอาทิตย์แล้วผมจะถามว่าคุณจะอยู่ต่อหรือว่าคุณจะออกเพราะจะเป็นการบังคับออกทันทีไม่ให้อยู่ต่อ
อ๋อโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับ อย่าลืมเข้าวอลนะครับ เอฟ ห้า แล้วก็ไปเปลี่ยนแท็กเป็น
บอกนะพี่
วี อาร์ขีด พี ดี ด้วยนะครับ
เอาไม่บอกพี่
อุ้ย ดู ผมได้เป็นตำรวจแล้วนะครับอันนี้เมือง Winter ความฝันผมเป็นจริง ได้เป็นตำรวจเมืองใหญ่ๆแบบเขาบ้างนะครับ โอ้ยก็ถือว่าโอ้โหรถแรงมากคุณดู ต้นมันอาจจะไม่ค่อยดีแต่ปลายนี่คือ ใช้ได้เลยนะครับอุ้ย คนด้วย ครับขอโทษนะ อุ้ย ตื่นเต้นว่ะ เกรด อุ้ย ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยเป็นตำรวจ ถามคนที่ชื่อแบร์ก่อนนะ นักเรียนตำรวจฝึกหัดชักชี่เอื้อฮ่าฮ่า เอื้อฮ่าฮ่าฮ่า อำนาจทุกอำนาจจะอยู่ในมือของข้า ไม่รู้สิ โอเคครับคนดูก็สำหรับใครนะครับที่ เฝ้ารอการอัปเดตคลิปของผมก็นี่นะครับผมเอาลงมาให้แล้วนะครับ ฝากทุกคนนะครับติดตามไว้แล้วก็ไปกดติดตาม Twitch ของผมด้วยนะครับเพราะว่า ผมจะ stream เอ่อ role ตำรวจ แล้วได้ดูกันเราจะมาดูกันนะครับว่าผมจะเป็นตำรวจถึงสองอาทิตย์หรือเปล่า แล้วดูกันครับ